สวัสดีค่ะครูกอก้อนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำเกมจาก PowerPoint เป็นเกมเปิดป้ายทายคำนะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของเกมมันเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็เป็นเกมเปิดคำใบ้แล้วก็ตอบคำถามนะคะ คือปกติแล้วก็ใช้เกมนี้กับวิชาภาษาอังกฤษ เป็นเกมที่ไว้ทบทวนคำศัพท์ที่เราสอนไปนะคะ อย่างวันนี้ที่เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นสอนเด็กป หนึ่ง ตอนช่วงต้นเทอมนะคะ ก็จะเป็นเกมเป็นคำศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่น a cat a dog um เป็นเรื่องของเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็มีคำใบ้แค่สามคำ โดยที่คะแนนเต็มเนี่ยเต็มสามคะแนน เต็มสามคะแนนหมายความว่าถ้าเขาเปิดแค่หนึ่งแผ่นป้ายได้หนึ่งคำใบ้แล้วตอบถูกเลยว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์อะไร เขาก็จะได้สามคะแนน ถ้าเปิดแผ่นเปิดสองแผ่นป้ายก็จะได้แล้วตอบถูกได้สองคะแนน เปิดสามแผ่นป้ายแล้วตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนนนะคะ โดยที่เวลาที่เขาเปิดแผ่นป้ายเนี่ยไม่ต้องเรียงลำดับว่าจะต้องเปิดหนึ่ง สอง และสามนะ เขาสามารถเลือกเปิด randomly เอ่อเลือกเปิดแบบอันไหนก่อนก็ได้นะคะด้วยความที่ก็สอนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยก็ก็จะใช้สลับสีกันเพื่อที่ว่านอกจากที่เขาจะบอกหมายเลขแล้วเนี่ยก็จะถามให้เขาตอบเรื่องสีด้วยนะคะ ก็พยายามเพิ่มสำหรับครูภาษาอังกฤษคือเพิ่มให้เขาได้ใช้คำศัพท์หลากหลายแบบได้ใช้ประโยคหลากหลายแบบนะคะะมาลองเล่นกันดูนะคะสำหรับคำนี้เนี่ย what number would you like สมมติว่าเด็กบอกว่า um, number two please จะถามต่อว่า what color is number two? It's blue. อ่ะเปิดมา บอกว่า I have four legs. สมมติว่าเด็กยังตอบไม่ได้อ่ะ select one more. What number would you like? บอก number three please. กดไป oh, I can bark. Which animal can bark? จริงๆ คือเด็กเขาก็จะเรียนคำเหล่านี้ไปหมดแล้ว legs bark นะคะ เขาก็จะตอบได้ว่า oh, is this a dog? Answer ก็คือ I am a dog ถูกต้อง ปกติจะมีรูปด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำใบ้ของเขาก็จะเป็น I am a pet เขาเรียนเกี่ยวกับว่าเป็น wild animal wild animals or เป็น pet ที่อยู่กับบ้านนะคะ ก็เป็นเกมง่ายๆเท่านี้ค่ะ แต่สามารถทบทวนคำศัพท์ได้หลากหลายนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint อย่าลืมนะคะ เป็นการทำอย่างง่าย เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะพยายามทำให้ง่ายที่สุด ก่อนอื่นเลยเลือกพื้นหลังค่ะ พื้นหลังสำหรับเกมนี้เดี๋ยววันนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้ละกัน ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ได้มาพื้นหลัง เหมือนเดิมค่ะ ไปเซตที่ Design เพื่อปรับขนาดของแผ่นงานของเราให้มันพอดีกับ พอดีกับโปรเจคเตอร์นะคะ ปรับไปที่ Standard สี่ต่อสาม นี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาสร้างเป็นตัวคำตอบของเราก่อน ก็ไปที่ Insert นะคะ แล้วก็เลือก Shape หรือรูปร่าง แล้วก็เลือก ของก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมแบบมนๆแล้วกัน ก็ลากมา วาดมาเลย สมมุติว่าอ่ะก็สอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็จะใช้คำว่า สมมติว่าจะให้เด็กๆไทยคำว่าสุนัข the adjective I am a dog ทำให้มันใหญ่ๆ oops sorry ไปที่ home นะคะ ใส่ผิด อ่ะ I am a dog อ่ะ หลังจากนั้นพอเราได้ตัว background ของเราแล้ว เราก็จะมาทำแผ่นปิดนะคะ ก็คลิกไปที่ ไปที่รูปสี่เหลี่ยมของเรา กด Control C บนคีย์บอร์ดนะคะ หลังจากนั้นกด Control V ก็จะได้ตัว Copy มาที่มีขนาดเท่ากันเป๊ะ แล้วก็ลบคำคำว่า I am a dog ออก วางมาปิด ปั๊บ จะทำให้มันเป็นเอฟเฟกต์เป็นปุ่มนะคะ ก็ไปที่ Shape Effects นะคะ Preset ก็ให้มันดูเป็นปุ่มขึ้นมา เปลี่ยนสีได้ค่ะ ใช้สี ใช้สีส้มแล้วกัน โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำ แอนิเมชัน นะคะ ทำให้เวลาที่กดไปที่ตัวปุ่มแล้วเนี่ย ปุ่มจะหายไปแล้วก็จะออกมาเป็นคำตอบของเรา ก็ไปที่ Animation กดเลือกลงมาเป็น Exit นะคะ Random Bar เหมือนเดิมค่ะ เป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรมาก <laughs> ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็กดไปที่ Trigger ค่ะ ใครที่ดูวิดีโอเปิดเกมเปิดแผ่นป้ายมาเนี่ย ก็จะรู้ว่าเป็นวิธีเดียวกันนะคะ ไปที่ Rectangle สี่ นะคะ เพราะว่า Rectangle สาม คือที่เป็นคำตอบ เราไม่อยากให้เขาหายไป อ่ะ ตรงตัวปุ่มนี้เราอาจจะทำ เราอาจจะใส่คำว่า answer เข้าไป answer so เด็กจะได้ ก็เป็นให้เขาได้เห็นคำศัพท์เยอะๆนะคะ อ่ะ ลองมาดูกันว่าใช้ได้ไหม โอเค ใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะทำปุ่มคำใบ้ค่ะ สำหรับปุ่มคำใบ้นะคะ เราก็ copy จากปุ่มคำตอบมาเลยนะคะ ก็คือทั้งตัวปุ่มและตัว background นะคะ ก็กด กดไปที่ตัวปุ่ม แล้วก็กดชิปบนคีย์บอร์ด แล้วก็กดไปที่ตัวที่เป็น background คำตอบ หลังจากนั้นกด Control C แล้ว Control V ก็จะได้เป็นเซตมานะคะ ทีนี้ตรงปุ่มคำใบ้เนี่ยจะทำให้มันเล็กลงหน่อย กดเลือกที่ตัวที่เป็น background นะคะ หลังจากนั้นก็กดไปที่ตัวที่เป็นปุ่ม กดชิปค้างไว้ค่ะ แล้วก็ย่อมันให้มันเล็กลงหน่อย โอเค วิธีนี้จะทำให้เราได้ตัว ตัวสี่เหลี่ยมที่เท่ากันพอดีนะคะ ทีนี้ตรงตัวคำใบ้ขอเปลี่ยนสีจะได้มีความแตกต่าง ไปที่ Format ค่ะ แล้วก็ Shape Fill เปลี่ยนเป็นสี สีม่วงแล้วกัน ส่วนตัวปุ่มจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู โอเค อ่ะ คำใบ้คำที่หนึ่ง อาจจะบอกว่า I am a pet นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปใส่พวก เอฟเฟกต์อะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรา copy มามันก็มากับ มากับเจ้าตัวพวกตัวปุ่มตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วกด Ctrl C Ctrl V copy มันมาค่ะ ทีนี้เวลาที่เราวางนะคะ สังเกตว่ามันจะมี มีเส้นขึ้นมาให้เราดู เส้นแดงๆ เป็นปะปะปะเนี่ยค่ะ ก็เวอร์ชันนี้มันจะช่วยเราให้เราวางภาพได้ตรงกันอย่างได้ง่ายนะคะ ขึ้นมาเองอัตโนมัติ สังเกตนะคะ เวลาก็ขยับไป เราก็จะรู้ว่า เออ ถ้าเกิดอย่างนี้มันไม่ตรงกันนะ ถ้าอย่างนี้โอเคตรงกันแล้ว I am a pet ก็คิดดูว่าเราสอนคำศัพท์อะไรเขาไปบ้าง อันนี้น่าจะเป็นสำหรับเด็กประมาณอนุบาลสามปหนึ่งนะคะ I am a pet. I have four legs. I have four legs. แล้วใส่หมายเลขสอง Control V มาอีก I can bark. เห่าได้นะคะ ก็ใส่เลขสามเข้าไป อ่ะ ทีนี้เวลาให้เราอาจจะถ้าอยากได้สีสันมากก็เปลี่ยน เปลี่ยนสีปุ่มได้นะคะ เผื่อว่าเวลาที่เราสอนเนี่ยแทนที่เราจะแค่ให้เขาบอก number one two or three เราก็สามารถทบทวนเรื่องสีเขาได้ด้วยว่า โอเค ถ้าเขาเลือก number one what color is number one ประมาณนั้นนะคะ พยายามหาความหาเรื่องให้เขาได้ใช้คำศัพท์นะคะ อ่ะ เท่านี้เอง ลองเล่นดู What number do you want? ว่าเขาบอกว่า number two please คลิกที่ number two โอเค The first clue is I have four legs นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเขาตอบว่าอะไรก็ answer เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง จริงๆ สามารถปรับใช้ได้กับวิชาอื่นๆ ได้นอกเหนือจากวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สามารถทำให้มันยากกว่านี้ได้ขึ้นอยู่กับคำใบ้แล้วก็คำตอบสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ